โบสถ์โบสถ์นอร์เวย์พัทยา ซึ่งจะแจกตอนเก้าโมงเช้าวันนี้นะครับเก้าโมงเช้าวันนี้ก็อีกไม่กี่นาทีแต่ว่าคนไปรอคิวเต็มตั้งแต่ ตั้งแต่ตีสามครึ่งท่านผู้ชมฮะ นี่ฮะ นี่เวลาตีสามครึ่งนะฮะ ความจริงเนี่ยมากันตั้งแต่ตีหนึ่ง ซึ่งก็เป็นเวลาเคอร์ฟิว ถูกไหมฮะเป็นเวลาเคอร์ฟิวตั้งแต่ห้าทุ่มจนถึงเวลาตีสี่แต่มากันตั้งแต่ตีหนึ่ง
อืม
เพื่อจะมารับของแจกเป็นคิวแรกๆไม่สนใจคำสั่งเคอร์ฟิวของทางรัฐบาลนะครับ ทางตำรวจก็ต้องไปตรวจสอบไปเตือน แต่เขาไม่กลัวฮะเขาบอกว่าเขากลัวอดตายมากกว่ากลัวเคอร์ฟิวพอตำรวจมาเตือนทีก็มีบางคนก็แยกย้ายกลับไปบ้างนะฮะ ทำทีเป็นแยกย้ายกลับไปแต่ก็ไปแอบอยู่ตามตรอกซอกซอยแถวนั้นพอตำรวจไปปุ๊บก็กลับมา รอแถวเข้าคิวกันใหม่ นี่ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็โอ้โหสร้างความกังวลนะครับว่า คือไม่มีการเข้าแถวระยะห่างไม่มีการทิ้งช่วงอะไรเลยนะฮะ
แจกข้าวแจกอาหาร
แล้วมากันเนี่ยไม่กลัวเคอร์ฟิวเหรอ
ญาติอยู่แล้ว แต่ผัดบ่มาก็บ่ได้จี้น้ำเขา
นี่ผ่านด่าน ผ่านด่านมามันจะถึงตีสี่แล้ว
ถ้าบ่มาแบบนี้ก็บ่ได้น้ำเขาลูก
ถ้าไม่มาก็ไม่มีกิน
แต่ตีสามห้าสิบ
แล้วออกมาไม่กลัวเจ้าที่เขาจับเคอร์ฟิวเหรอ
นี่นี่แหละ นี่แหละอยู่ซอยห้า ก็เห็นเขามาเห็นรถเขาวิ่งกันไง
อ๋อ
ตามรถมา เห็นเขาบอกว่าตีห้าตีสามห้าสิบตำรวจก็เอ้ยตีสามห้าห้าสิบตำรวจว่าจะจับ
อืมอืม
ถ้าเราไม่ได้มาตีหนึ่งเรามาตีสามห้าสิบ
อืม
นี่ฮะอันนี้ประชาชนที่ไปรอเข้าคิวนะฮะ
อืม
โอ้โห เสียงดังอึกกระทึกเลยนะฮะไม่น่าเชื่อท่านผู้ชมฮะ
หลายประเด็นเลยนะครับทั้งเอ่อออกมาในช่วงเวลาเคอร์ฟิว
อืม
ทั้งแออัดยัดเยียดไม่มีการเว้นระยะห่าง เห็นไหมฮะ โอ้โห
อย่างนี้นะสู้เอาเหมือนกับบางที่อ่ะเอารองเท้าแตะไปวางเส้นจะดีกว่า
ดีกว่า
เอารองเท้าแตะไปวางเอาขวดน้ำไปวางเอาก้อนหินไปวาง
ดีกว่า ใช่ฮะ
แม่